ความสุขที่รูลากับความสุขที่หาได้อเองมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงคอยคิดว่าทุกๆคนสามารถเหตุใดคือกันอย่างก,กับ่อยนี่และอันเพราะว่าแต่ตั้มเจ้าปว่าสิเหตุบุไร <c oughs> เก่แก่แลนวพี่รู้ป่องฮะกรน่ำเลยเธกติมะฮอดขั้นตนเตอรนี่ก็ถือว่าซุกแล้วก็มีแต่ว่าเกียมครับประทานเท่านั้นแล้วหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับทานกรุณาใส่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ให้เป็นประโยชน์เด้อคนละไลค์ละแชร์เพื่อคนเล่าคนเอาเองนะสองอย่าเอ้ยสตูดิโอ อย่าลืมเด้อกดไลค์กดไลค์กดไลค์คลิปสิหมดแล้วกดไลค์ให้แน่